สวัสดีครับสำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนที่ สี่ แล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Cisco Packet Tracer นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้อ่านตอนที่ สาม สามารถคลิกจากลิ้งค์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ บทความตอนที่ สี่ นะครับ จะอธิบายถึงการตั้งค่าอุปกรณ์ Packet Tracer นะครับ โดยที่เริ่มกันที่เลือกอุปกรณ์ไปวางบน Workspace เช่นเราเตอร์รุ่นที่ สองเก้าหนึ่งหนึ่ง ดังรูปนะครับ ให้คลิกเลือกที่ตัวอุปกรณ์ที่นำไปวาง Workspace จะปรากฏหน้าต่างการตั้งค่าดังรูปนะครับ แถบเมนู Physical นะครับ จะเห็นหน้าตาของอุปกรณ์แบบจำลองจากของจริง ซึ่งแสดงทั้งด้านหน้านะครับ และด้านหลังของอุปกรณ์ ส่วนแรกที่จะแนะนำคือ Physical Device View นะครับ จะมีปุ่ม Zoom In และที่สามารถขยายรูปอุปกรณ์ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นได้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับ ปุ่ม Original Size นะครับ เมื่อคลิกปุ่มจะกลับมาแสดงรูปอุปกรณ์ขนาดปกตินะครับ ปุ่ม Zoom Out นะครับ เมื่อคลิกปุ่มจะปรับขนาดอุปกรณ์ให้เล็กลง เพื่อให้เห็นได้ทั้งตัวอุปกรณ์นะครับ รูปอุปกรณ์เราเตอร์ สองเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ที่เห็นตอนนี้รูปด้านบนจะเห็นช่องว่างๆ สี่ ช่อง สีดำนั้นคือสล็อตนะครับ ไว้สำหรับใส่โมดูลชนิดต่างๆ เพื่อสอดคล้องกับการใช้งานในดังรูปนะครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ระบบเครือข่าย นั้นคือพอร์ต Gigabit Ethernet ศูนย์ สแลช ศูนย์ นะครับ Gigabit Ethernet ศูนย์ สแลช หนึ่ง นะครับ Gigabit Ethernet ศูนย์ สแลช สอง ดังรูปนะครับ พอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ไว้สำหรับเชื่อมต่อโมดูล Analog นะครับ แบบติดตั้งภายนอก เพื่อให้สามารถเข้าตั้งค่าอุปกรณ์จากระยะไกลได้นะครับ พอร์ตคอนโซลนะครับ ไว้สำหรับเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ผ่านสาย Rover นะครับ เพื่อให้สามารถเข้ามาตั้งค่าอุปกรณ์ได้ ซึ่งเป็นพอร์ตที่นิยมใช้มากกว่า เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ รูปด้านล่างของอุปกรณ์จะมีสวิตช์เปิดปิดอุปกรณ์ ซึ่งเราจะต้องทำการปิดอุปกรณ์ก่อนทุกครั้ง หากต้องการจะติดตั้งโมดูลเพื่อใช้งาน มิฉะนั้นแล้ว Packet Tracer จะไม่ยอมติดตั้งให้นะครับ เรายังอยู่ในที่เมนู Physical นะครับ ส่วนที่จะแนะนำต่อไปนี้คือโมดูล ซึ่งประกอบด้วยโมดูลต่างๆ สามารถติดตั้งได้ดังรูปภาพนี้นะครับ เมนูต่อไปนะครับ จะเป็นส่วนของ Config ดังรูปนะครับ เมนูแรกคือ Global นะครับ Setting สามารถตั้งค่า Display Name Host Name ซึ่งจะเป็นชื่อของอุปกรณ์นะครับ Algorithm Setting นะครับ สามารถตั้งค่าในส่วนของ ซี บี เอ ซี ที ซี พี Switching นะครับ เมนู Routing นะครับ Static สามารถตั้งค่า Static Route ได้ตามต้องการนะครับ อาร์ ไอ พี สามารถตั้งค่า Route ได้ตามต้องการนะครับ ส่วนเมนู Switching นะครับ แวน Database นะครับ คือสามารถสร้าง แวน ได้ตามความต้องการเลยนะครับ เมนู Interface นะครับ Gigabit Interface นะครับ ศูนย์ slash ศูนย์นะสามารถตั้งค่า bandwidth นะครับ duplex นะครับ แล้วก็ MAC address นะครับ ไอ พี address และ subnet mask ครับผม ส่วน Gigabit Ethernet นะครับ ศูนย์ slash หนึ่ง นะครับ สามารถตั้งค่าได้เหมือน Gigabit Ethernet ศูนย์ slash ศูนย์ นะครับ และ Gigabit Ethernet ศูนย์ slash สอง สามารถตั้งค่าได้เหมือน Gigabit Ethernet ศูนย์ slash ศูนย์ นะครับ แถบเมนูต่อไปนะครับจะเป็น ซี แอล ไอ ดังรูปนะครับ โดยปกติแล้วเราจะใช้เมนู ซี แอล ไอ ในการตั้งค่าอุปกรณ์ด้วยคำสั่งต่างๆ ซึ่งเราสามารถพิมพ์คำสั่งลงไปได้เลย เช่น คำสั่ง show version ดังรูปนะครับ สำหรับบทความในตอนที่ สี่ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ สำหรับอุปกรณ์รุ่นอื่นๆ ลองเล่นลองศึกษากันดูนะครับ แล้วเจอกันในตอนต่อไปครับผม ขอบคุณครับ